สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านครับ วันนี้เป็นเรื่องสร้างวินัยยังไงให้มันทำได้จริง เปลี่ยนนิสัยให้ได้จากคนที่ขี้เกียจนะมาเป็นคนที่ขยันนะ ต้องบอกว่ามีคำถามมาหาผมนะ ว่าผมเอาเวลามาจากไหน ทำอะไรหลาย ๆ อย่างได้พร้อมกันใน1วันนะครับ เดี๋ยวบอกก่อนว่าผมมีตารางชีวิตยังไงบ้างนะ เพราะว่ามันจะเป็นพื้นฐานของการเอาไปสร้างวินัยเนี่ยแหละครับ ซึ่งผมต้องทำมันทุกวัน จะเห็นว่าบทความเซลล์ร้อยล้านนะทั้ง Facebook หรือว่า YouTube วิดีโอพวกเนี้ย วิดีโอต่อวันนะครับ2คลิปต่อวัน บทความเนี่ยวันละ1บทความนะครับ every day นะ ผ่านทุกๆช่องทางเลยนะครับ Line แอดผมก็มี Facebook Page นะครับ YouTube นะ IG อย่างเงี้ยคืออะไรที่มันเป็นช่องทางที่ปล่อยของได้กูทำแม่งหมดเลย นะหมายความว่ามันจะต้องมีเวลามานั่งเขียนบทความใช่ไหม แล้วก็ระหว่างวันทำอะไร คือไปหาลูกค้านะครับหาลูกค้าคือตัว weekday สำหรับเซลล์อะออฟฟิศผมเนี่ย ไม่ได้มีออฟฟิศเป็นหลักเป็นแหล่ง ใช้คำนี้ แต่ออฟฟิศของผมอะครับคือลูกค้านั่นเองครับ วันหนึ่งเนี่ยผมต้อง commit กับตัวเองนะให้มีนัดวันละ 2-3 นัดอย่างต่ำนะ สมัยวัยรุ่นเนี่ยบ้าระห่ำสุดๆ5นัด นะครับ5นัดนี่คือเช้ายันเย็นนะ คือได้งานได้เงินทั้งนั้นเลยนะ งานที่มันเป็นงานเซลล์นะถ้าใครเป็นนักธุรกิจหรือเซลล์ที่ฟังอยู่ ต่อวันคุณจะให้ความสำคัญสูงสุดกับการไปหาลูกค้าจำไว้นะครับ ไม่ว่าจะออนไลน์ออฟไลน์ คือวันทำงานคือวันขายของเท่านั้นด้วยอะไรที่แม่งไร้สาระเนี่ย สมัยผมยังวัยรุ่นนะ นัดที่ผมฟังดูแล้วมันไม่ค่อยมีประโยชน์อ่ะเฮ้ยผมเคยขัดขืนเนี่ยก็คือกูไม่เข้าแม่งแล้วอย่างนั้นเลยนะ นายใหญ่เข้ากูไม่เข้าอ่ะเพราะมันไม่ค่อยสำคัญเนี่ยอย่างนั้นเลยนะ แต่ว่าเรามีอะไรค้ำคอเราอยู่ไงที่คุ้มหัวเราก็คือยอดกับลูกค้าถูกไหม แสดงว่าต่อวันจำไหมนะครับเราทำงานเนี่ยเอาเป็นว่าสตาร์ท 9 โมงถึง 6 โมงเย็นเนี่ย นัดเนี่ยอย่างต่ำสัก3นัดก็จะมี3ชั่วโมงแน่ที่ไปหาลูกค้าใช่ไหมพักเที่ยงก็ครั้งหนึ่งเดินทางอะไรพวกเนี้ยเผื่อไว้หมดละกลับมานั่งอัพพวก CRM ทำนัดใหม่อะไรเงี้ย นะครับอันนี้คือรูทีนที่ต้องทำทุกวัน ทีนี้คุณจะเห็นว่าเวลาเซลล์อ่ะมันไม่ใช่แบบมึงมานั่งทำหลังเลิกงานมันไม่ใช่นะเว้ยมันไม่ได้ตังค์นึกออกไหม ยกเว้นใครขายออนไลน์อันนี้ก็คนละสายนะขายออนไลน์คือมันอาจจะขายได้24ชั่วโมงนะก็คนละแบบแต่ถ้าเป็น B2B มันก็คือเวลาทำงานเดียวกับลูกค้า มึงคงไม่ไปหาลูกค้าตอน3 ทุ่มมั้งถูกปะ เพราะงั้นเนี่ยใครมานั่งทำงานเข้าออฟฟิศอยู่ทุ่ม2 ทุ่มไม่กลับเนี่ยถือว่าไม่ได้ประสิทธิภาพอะไรนะ เป็นผมนี่ไล่ตะเพิดกลับบ้านหมดแล้วนะครับแสดงว่าถ้าคุณทำงานเต็มเวลามีประสิทธิภาพสูงหลังเลิกงานมันจะมีเวลาว่างขึ้นมาแล้ว ผมต้องไปซ้อมกอล์ฟนะครับ ซ้อมเนี่ยประมาณสัก 3-5 วันต่อสัปดาห์นะ ถ้าวันธรรมดามีแน่ๆครับเกือบทุกวันเลยยกเว้นวันพุธอย่างเงี้ย นะ ซ้อมเนี่ยผมจะต้องให้เวลายังไงก็ได้ซ้อมให้มีประสิทธิภาพสูงสุด เช่นซ้อม1 ชั่วโมง 1-2 ชั่วโมงคือต้องเอาแบบโฟกัสมากๆอ่ะสมาธิต้องสูงอย่างเงี้ย เพื่อให้มันไม่เปลืองถูกป่ะแล้วมันใช้เวลาน้อยคือเหมือนเตะบอลเหมือนเล่นกีฬาเหมือนเล่นเวทอ่ะ คือถ้าเล่นถูกท่าถูกฟอร์มตามที่เทรนเนอร์มันสอนเนี่ยผลลัพธ์มันย่อมดีกว่าถูกป่ะ ดีกว่ามึงไปเล่นงูปลาปลาหรืออยู่ยิมแม่งมึงนั่งแช่แบบ อันนี้หลายคนนะครับก็ เบืองตังเบืองเวลาว่ะมันเสียเวลานะพักนานมากเนี่ยเล่นมือถือคุย แต่มึงไม่มีวินัยเลยอ่ะไอตอนที่มึงพักเนี่ยกูเสร็จไป 2-3 ท่าแล้วอ่ะอย่างนี้ก็มีนะ ก็ไม่ได้จะว่ากันแต่แค่มันมีความแตกต่างไงคือเรื่องของการใช้เวลาเห็นไหมประสิทธิภาพอ่ะนะครับ ทีนี้ซ้อมเสร็จเนี่ยผมจะต้องไปยิมนะคือผม commit กับตัวเองมาปีครึ่งแล้วนะครับที่แบบไม่แทบไม่เคยขาดการเข้ายิมเลยอ่ะ อย่างแรกคือยิมอ่ะมันจ่ายตังค์อ่ะเงินมันเดินเรื่อยๆมันตัดบัตรเครดิตถูกปะ คือถ้ามึงไม่ทำอะไรอ่ะมันก็กินเงินไปเรื่อยๆแต่ถ้าแม่งไปทุกวันอ่ะมันคือคุ้มถูกไหมหาร30วันมันก็เหลือวันละเท่าไหร่อ่ะ แล้วมันก็ต้องเล่นให้มีประสิทธิภาพสูงสุดทำยังไงก็คือต้อง จับโปรนั่นเองนะครับจับเทรนเนอร์นะแล้วก็จำท่าที่เขาเรียกถูกฟอร์มเล่นให้ถูกฟอร์ม เล่นแล้วแทบไม่พักเลยอะครับเล่น2ท่าพัก3เซตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปต่อท่าใหม่ คือเหมือนถูกบีบให้ train ภายใน 45-60 นาทีไอ weight แต่ได้ท่าที่ครบมากนะครับแล้วก็โฟกัสเลยว่าจะเล่นอะไรบ้างวัน นะมันก็จะมีประสิทธิภาพสูงเรื่องการใช้เวลามาก ทีเนี้ยครับผมออกอะไรเสร็จเนี่ยมันจะประมาณเกือบ4 ทุ่มเนี่ย 4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนน่ะคือเวลาที่ผมต้องเอาคอนเทนต์นะครับอันเนี้ยวิดีโอเห็นไหม อัดในรถแม่งทุกคลิปเลยอันนี้ตอบเลยนะครับคือกูไม่มีเวลามาอัดแบบจัดสตูดิโอแล้ววะ เพราะว่าวันวันแม่งก็คือขายของกับเนี่ย ตีกอล์ฟมั่งยิมมั่ง คือจะพยายามแล้วกันนะครับถ้ามีเวลามากกว่านี้ถ้ารวยกว่านี้นะจะได้ว่างมานั่งแบบทำสตูดิโอให้มันสวยๆดนตรีเสียงอะไรที่มันประสิทธิภาพดีนะครับอันนี้ก็ commit เลยว่าผมทำแน่นะ คลิปเนี่ยผมก็ต้องมานั่งตัดนะครับสังเกตว่ามันไม่ได้มีอะไรพิสดารแล้วก็ไม่มีมาตัดต่อแบบตึกตึกตึกแล้วแม่งไม่มีเวลานะครับก็ต้องเล่นด้นสดเลยครับอะไร improvise นะด้นสดแม่งเลยคิดอะไรได้ก็ต้องพูด นะ งานมันจะไปเสร็จเนาะอาบน้ำกินสลัดอะไรอย่างเงี้ยนะกินไข่เคยอะไร ก็ประมาณ5 ทุ่มถึงเที่ยงคืน นะครับ แสดงว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็น morning man นะก็คือให้มาตื่น6 โมงเช้านี่ไม่เอาครับนัด9 โมงไม่ไปแล้วจะตื่นราวๆสัก 8-9 โมงนะครับนัดแรกจะสัก10 โมงเนาะ 8-9-10 อย่างเงี้ย เพราะงั้นเช้าเนี่ยก็จะได้แค่1นัดละนะครับทีนี้โอ้โห ตารางผมเนี่ย มันก็คิดว่าเหนือธรรมดานะคนทั่วไปไม่ค่อยทำอะไรขนาดนี้ แต่ก็มีคนที่ซุปเปอร์แมนกว่าผมนะผมเชื่อว่าเขาจัดสรรเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพกว่าผมมีนะครับมีเยอะด้วยนะ ทำยังไงนะมาเข้าเรื่องละก็คือ ทั้งทำงานเรียนก็เอาเล่นก็เอางานก็ทำแบบ hardcore นะครับจริงๆเห็นอย่างนี้มีตีกอล์ฟอีกนะมีแบบปาร์ตี้ด้วยนะครับคือ ชีวิต 120% นะผมใช้คำนี้ เราจะทำยังไงนะให้เราใช้ชีวิตได้อย่างคุ้มค่าขนาดนี้นะประสิทธิภาพสูงนะครับแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ถ้าเรียกเป็นกราฟอะเนาะกราฟชีวิตอะคือมันขึ้นแทบจะทุกอันเลยนะครับความสัมพันธ์ก็ต้องไม่เสียด้วยทั้งกับเพื่อนแล้วก็กับครอบครัวนะ ก็ต้องมาดูเรื่องของเป้าหมายก่อนนะครับ คือสิ่งที่ทำให้คุณไม่ขี้เกียจอ่ะ มันคือการเซตเป้าหมายอ่ะ ยอมรับว่าพอเป้ามันใหญ่ยากท้าทายนะ ใหญ่ยาวยากท้าทายใช้คำนี้ มันอาจจะเหนื่อยแค่ตอนแรกๆที่คิดอยู่ เพียงแต่ว่าพอคุณรู้สึกแบบ มันไม่ได้เป็นไปไม่ได้อะคำเนี้ยอย่างเซลล์อ่ะมันชัดอยู่แล้วเซลล์นี้ผมขี้เกียจพูดแล้วเพราะเซลล์มันชัดตรงที่กูขายมากได้ค่าคอมถูกป่ะ อันเนี้ยมันก็ธุรกิจผมเองละยิ่งผมไปเจอลูกค้าเยอะกูก็ยิ่งรวยอ่ะถ้าพูดตรงๆนะมันก็ยิ่งเข้าใกล้ความสำเร็จถูกป่ะ คือผมก็ตั้งเป้าไว้อ่ะผมแบบอยากมี cash แบบสัก8-9 หลักแบบสดๆแล้วอ่ะเยอะๆอ่ะ ผมอยากมี911อ่ะปอร์เช่นะ ผมจะได้เปลี่ยนโลสตูดิโอไงมาเป็นปอร์เช่อ่ะเจ๋งป่ะหรือเฟอร์รารี่แม่งเลยนะอันนี้มันก็จะเป็นเฮ้ยเราก็ยังเป็นไปได้แล้วเพราะวันนี้กูขับรถเบนซ์ละ แล้วก็ มีกระแสเงินสดนู่นนี่นั่นเห็นความเป็นไปได้ถูกไหมมันก็ทำมันก็ไม่เหนื่อยไง มันเหนื่อยแหละมันเหนื่อยกายแต่มันสนุกอะเขาเรียกว่าสนุกป่ะ สนุกก็คือมันได้ตังค์อะเพราะงั้นจะไม่อะไรไม่รู้อะแต่ถ้าคนเรามันเบื่อง่ายอะสำหรับผมนะ คือมันทำแต่อะไรที่แบบ โอเคแหละมันอาจจะเป็นสิ่งที่ชอบก็ได้แต่รายได้แม่งมันไม่ได้ค่อยเยอะอ่ะมันไม่ค่อยได้ตังค์อะแหละ แต่ลองทำดิไอ้เนี้ยแม่งกูไม่ได้ชอบหรอกแต่ทำแล้วก็ทำได้ดีแล้วดันตังค์ดีอ่ะกูก็ทำอ่ะถูกไหม คือถ้าเป้าหมายมันคือเรื่องเงินน่ะมันโอเคสำหรับผมนะมันจะทำให้คุณแบบ เฮ้ยแม่งมันพยายามว่ะมันขยันว่ะทีนี้มันก็มาสะท้อนกับไอ้เรื่องกอล์ฟเนี่ยจะเล่นไปทำไมวะเอาตรงก็คือมันคือการสร้างวินัยว่าเฮ้ยยิ่งกูเล่นเก่งเนี่ยกูก็ไปเล่นกับชาวบ้านได้ ลูกค้าไงคำเนี้ย ถ้าเอาเรื่องผลประโยชน์นำนะ มีอยู่แล้วลูกค้าที่ตีกอล์ฟอ่ะแล้วเราก็อยากตีสนุกกับเขาไง เพราะงั้นน่ะมันก็ต้องไปซ้อมถูกปะ เห็นไหมมันจะเริ่มสัมพันธ์กันแล้วไอ้สิ่งที่ผมทำเนี่ยหรืองานอดิเรกอ่ะ ยิ่งถ้าเป็นพวกกีฬาสุขภาพอย่างเงี้ย ถามว่าแม่งจะฟิตไปทำไมวะ ฟิตดิเหี้ยเพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่า ยิ่งฟิตอ่ะกูยิ่งดูดีอ่ะถูกป่ะคือหน้าตาดีอ่ะคือยังดูไม่แก่ยังหุ่นดียังแต่งตัวแบบ ดูแขนเนี่ยนะดูฟิต ดูแบบยังอายุยังวัยรุ่นอ่ะ ทั้งๆที่โอ้โหเด็กแบบเฮ้ยมึงเจอรุ่นใหญ่อย่างกูก่อนเว้ยมัน happy อ่ะมันรู้สึกแบบ ตอนที่ผมแบบอายุ30แล้วกันตอนที่มีตังค์เยอะๆ ขอโทษครับ ผมแม่งโคตรเละเทะเลยคือกินเหล้าแม่งทุกวันคืออ้วนสัตว์ maximum ในตอนโควิดอะประมาณ90กว่า โหแบบพุงแม่งหลามเลยอะ ก็ไม่ได้สนใจนะช่างแม่งคือแต่มันไม่มีเป้าหมายไงชีวิตตอนนั้นมันเหมือนแบบไอ้เหี้ยโควิดเนาะแล้วกูก็ไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรละเพราะว่ามันก็พอกินพออยู่พอกินอะ มันไม่มีคือคนมันไม่มีเป้าหมายเห็นไหมมันก็เลยไม่ทำหาอะไรเลย ก็เฮ้ยโควิดแม่งจบละเฮ้ยเซตเป้าหมายใหม่เว้ยคนเรายังพอไปไหวอย่างเงี้ยแต่คนส่วนใหญ่คือก็แย่เหมือนกันก็เข้าใจนะ ก็เลยเฮ้ยลุยแม่งเลยเฮ้ยมาก็เริ่มกลับมาพังงาดได้เฮ้ยกูเริ่มจะ911ละกูเริ่มจะ เฟอร์รารี่ลัมโบเหี้ยอะไรละเฮ้ยเริ่มมีคนรอบข้างทำได้แล้วเฮ้ยกูก็ต้องทำได้ดิอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันสนุกเห็นไหมไอ้กอล์ฟมันก็เป็นวิชาชีวิตไปละมันเป็นทักษะชีวิตไปละมันทำให้ผมได้สังคมเยอะมากนะครับโดยเฉพาะขายของนะบอกเลยว่าถ้าแม่งเล่นนะเป็นเพื่ออะไรนะสำหรับเซลล์กูเล่นเพื่อเอาตังค์เลยอะนะเล่นเพื่อทำดีล นะครับ อีกอันนะครับสุขภาพถูกไหม พอมันฟิตหน้าตามันดีขึ้นนะเดี๋ยวผมไปทำหน้าที่คลินิกหน่อยนะหน้ากูอายุ30เลย แล้วก็เรื่อง body เรื่องหุ่นมันก็ทำให้เราแบบเอ้ยรู้สึกว่ากูใช้ชีวิตได้อีกยาวเลยอะ40 45 50มากูเตะปี๊บดังนึกภาพไหม มันดูโอเคมันมีพลังมันทำงานหนักมัน happy อ่ะมันมีแรงกว่าคนอื่นบอกเลยนะครับเนี่ยมันก็คือที่มาเนาะส่วนในเรื่องเซลล์ร้อยล้านเนี่ยโอ้โหมันก็เป็นวินัยที่ commit ถามว่าทำไมอ่ะก็เอาตรงๆคือทำทุกวันเป็นวินัยทำแล้วยิ่งดังยิ่งดังกูก็ได้ตังค์ก็สนุกดิ เห็นไหม เฮ้ยไอเรื่องได้ตังค์ไม่ได้ตังค์เนี่ยไม่ได้แบบจะให้ทุกคนมาจ่ายตังค์ไม่ใช่เลยนะ คุณมาเรียนฟรีเลยแต่ว่าโอเคด้วยประสบการณ์ที่ผมเล่าด้วยสิ่งที่ผมสอนเนี่ยเดี๋ยวมันก็กลับมาผมเองถูกไหมมีบริษัทอยากให้เป็นที่ปรึกษามีคนอยากจะชวนไปทำธุรกิจแบบเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยคือมันก็เป็นจากที่วินัยที่ผมสร้าง นะเพราะงั้นถ้าสำหรับผมเลยนะแก่นแท้ที่ทำให้มันเกิดวินัยอ่ะเพราะว่ากูทำแล้วมันได้ไง แล้วมันส่งไปที่เป้าหมายบนสุดครับ คือได้ตังค์ โอเคปะออกกำลังกายกูก็ได้ตังค์ทำเพจกูก็ได้ตังค์ทำวิดีโอก็ได้ตังค์ขายของแม่งก็ได้ตังค์ ไอ้เหี้ยคือยังไงแม่งก็คือมีแต่เรื่องได้ตังค์ได้ตังค์ชีวิตแม่งก็ดีมีแต่คนอะไรใหม่ๆนู่นนี่นั่นใช่ไหมสังคมอะไรก็ happy เฮ้ยจะบอกว่าเที่ยวนี่คือเที่ยวยับนะครับสำหรับผมอะเวลาพักเวลาเที่ยวเวลาปลดปล่อยนี่คือกู5 ดาวเท่านั้นนะบอกเลยเมืองนอกอะ เหี้ยแบบอยากซื้ออะไรก็ซื้อถูกไหม สนอง need มีตังอยากโอนให้คนนั้นคนนี้ใช้ มันทำได้หมดอะ แล้วแม่งมันจะโคตรรู้สึกกลายเป็นคนดีเลยเหี้ยแบบใจกว้างไงมึงกลายเป็นคนใจกว้างมึงหล่อเลยพอพระเลยเข้าใจภาพยังเพราะงั้นเนี่ยวินัยจะเอาจากไหนมึงตั้งเป้าไอ้ที่มันได้ตังก่อนมึงไปขยันทำไอ้เรื่องนั้นก่อนนะครับโดยเฉพาะเรื่องขายของเอาไอ้นี่ก่อนไอ้เนี่ยแม่งจับต้องได้สุดแล้วขยันแม่งก็ได้ตังค์ถูกป่ะแล้วเดี๋ยวไอ้เรื่องเล่นกีฬาเรื่องอะไรออกกำลังเดี๋ยวมันคือส่วนเสริมที่ทำให้เราอ่ะยิ่งได้ตังค์ขึ้นมาอีกโอเคไหมยิ่งทำให้คนนับถือเราขึ้นมาอีก นะครับแม่งมีแต่เรื่องดีอ่ะแล้วแม่งจะไม่ทำได้ไงวะ เลยกลายเป็นว่าไอ้เรื่องแม่งมานั่งซื้อเกมเหี้ยหาคือเมื่อก่อนผมติดเกมไง กูไม่เคยซื้อตั้งแต่PS2แล้วไม่น่าเชื่อนะนี่คือไอ้เหี้ยตังก็มีคือรู้ว่าถ้าเล่นเนี่ยแม่งคงไม่มีเวลาทำหาอะไรเหมือนดูซีรีส์อ่ะ ดูก็ดูนะครับแม่งยังดูสแลมดังเพิ่งจบเนี่ยดูเสร็จก็เหมือนเดิมไอ้เหี้ยกูดูแม่งไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าให้รู้ตัวเสมอว่าเฮ้ยการที่มึงติดแต่เรื่องบันเทิงอ่ะละครหนังมันไม่ผิดนะเกม แต่มันไม่ได้ตังค์ว่ะ มันก็ต้องคอยโฟกัสนะอันนี้แล้วแต่คนจริงๆแต่สำหรับผมเนี่ยผมแทบไม่มีเรื่องแบบนั้นแล้วอ่ะหนังโรงล่าสุดเนี่ย ไม่ได้ดูเลยอ่ะ จริงๆนะครับไอ้ท็อปกันมั่งเรื่องสุดท้ายอ่ะเนี่ยมันก็คืออย่างที่บอกอ่ะเป็นเรื่อง วินัยแล้วก็โฟกัสเป้าหมายมันจะทำให้คุณแบบเข้าใจแล้วไอ้ที่ผู้ใหญ่หรือคนรวยบอกว่าเฮ้ยวันๆเนี่ยแม่งไม่ค่อยแบบมานั่งดูละครดูข่าวดูเหี้ยอะไรดราม่าเนี่ยเพราะมันไม่ได้ตังค์ครับนะไม่ใช่เขาบอกไม่ชอบหรอก กูชอบไอ้เหี้ยเรื่องดาราใต้เตียงกูชอบ แต่มันไม่มีเวลาก็เลยปะคือมันแบบไอ้เหี้ยต้องไปโฟกัสอย่างอื่นก่อนนะแค่นั้นเอง ไม่ได้บอกว่านิสัยมึงต้องเปลี่ยนมึงต้องโอ้โหกลายเป็นคน แบบไม่ดูละครไม่แดกสตาร์บัคไม่ใช่เหมือนเดิมแต่ว่าเวลาไอ้พวกนี้มันจะน้อยลงเพราะว่าเราไปโฟกัสเรื่องหาตังค์นะครับโอเคนะครับก็ฝากไว้ครับสำหรับประสบการณ์ตรงนะสร้างวินัยยังไงสำหรับผมเนี่ยมึงไม่ต้องมานั่งเขียนหรอกกฎ21วันกฎเหี้ยอะไรเนี่ยมึงเอาเป้าหมายเลย เอาเป็นว่าเอาขายของอะชัดที่สุดแล้วมึงขยันขายของมันได้ตังค์อะได้ตังค์ชีวิตมึงก็ดีขึ้นอะถูกไหม แล้วมันจะมีเหตุผลเลยวะที่แม่งยังไม่ทำโอเคไหมนะครับก็ไว้เจอคอนเทนต์ใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้คุณแอดเซนร้อยล้านนะครับ Facebook YouTube Instagram ติดตามทุกช่องทางเลยสวัสดีนะครับ